นี่คำสั่งซื้อนี้มาจากเว็บของ Gling-Computer เลยโดยตรง ราคาพิเศษ ฝาหลังสวย มีบุนุ่มๆด้วย เห็นไหม และรูสามรูเนี้ย น่าจะแกะได้ แกะปึ้งออกมาเป็นอะไร Wi-Fi อ่ะ มันมีสามรูอะ นั่นดิ เป็นบอร์ดนี้ครับ Pro Series สวยเลย งานจาก ASRock Z ห้าเก้าศูนย์ M Pro สี่ บอร์ด Z ด้วย นี่คือ Black ไอ โอ Panel เขาเรียก Black หรือ Black ต้อง Black ธรรมดาไม่ไม่มี L ฮะ นั่นมันสีดำใช่ไหม ต้อง Black เออ ถ้า Black จะกลายเป็นสีดำ ถูกไหม มี เอ็ม ดอท ทู Armor นี่ ใส่ เอ็ม ดอท ทู หนึ่ง เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi นี่ยังไม่ได้เจาะใช้เลยนะ พลาสติกยังอยู่เลย ส่วนนี้ก็ นี่จะเจาะทำไม Ultra เอ็ม ดอท ทู ก็ติดตรงนี้ดิ แล้วมีรูตรงนี้ให้ทำไมมันสั้นลงอ่ะ สำหรับ เอ็ม ดอท ทู ที่สั้นๆเหรอ ใช้กับ แรม ดี ดี อาร์ สี่ สี่แถว สล็อตนี้มันเป็นอย่างนี้นะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่มีข้อแบบเนี้ย ไอ้ด้านบนมันมีข้ออย่างนี้ อ่ะ แต่ว่าไอ้ ไอ้ด้านล่างอ่ะ มันเขาทำมาแบบไม่มีข้อนะครับ ก็คือใส่ลงไปเลย จบ ส่วนการดีไซน์ก็คลาสสิก แล้วก็เรียบหรูดูดี ชอบตรงไอ้เนี่ย MOSFET ที่มันเตี้ยๆ เล็กๆ เรียงๆ กันอยู่ใต้ซิงค์เห็นไหม สวยดี ดูขารับกันก่อน นี่ขารับ ซี พี ยู สวยครับ สวยกว่ากล่องอีกอะ ไอตัวบอร์ดสวยกว่ากล่อง กล่องมีรอยหน่อยหนึ่งเห็นไหม เดี๋ยวหยิบกล่องให้ดู กล่องเลอะเทอะนิดหนึ่ง Serial Number จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ อี สอง เอ็ม ศูนย์ เอ็กซ์ บี สองเจ็ดเก้าห้าสี่แปด นั่นเอง มีผล test เช่นเคยครับ อยู่บนช่องผมเนี่ย อ่ะดูกล่องก่อน เราจะใส่ลงไปในกล่องเนี้ย กล่องก็จะมีร่องรอยตรงนี้ ไม่รู้โดนอะไรมา ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ นี่ serial number ของกล่อง ตรงกับเมื่อกี้ไหม ผมลืมไปแล้ว ต้องย้อนดู มีอะไรอีก มีข้างในไง นี่คือข้างใน เหยียบไปสิ เปิดออกมาก็จะมีอย่างนี้ แผ่นเนี่ยไม่ได้ใช้หรอก หนังสือเหรอโคตรหนาเลยเนี่ยให้ดูอะไรวะเนี่ย แซด ห้าเก้าศูนย์ เอ็ม Pro สี่ ให้ดูอะไรหนาขนาดนี้เฮ้ย อ๋อคู่มือเว้ย เสียบอะไรตรงไหน ถามว่า เคยดูไหมดูใน Google เอา อ่านออกไหมอ่านไม่ออก ถ้าภาษาไทยอ่านออก อ่ะเราจะใส่ไปกล่องมันมาลักษณะอย่างนี้ใช่ปะ แสดงว่าซิงค์เนี่ยต้องอยู่ด้านเนี้ยเอ้ยอย่างนี้เราก็วางถูกเลยดีกว่า ก็แค่วางลงไปจบอย่างนี้ เป๊ะ อ่ะ นี่คือเขาทำแบบกันมาโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับกล่อง ก็จะมีฝาหลังหนังสือก็จะไว้อย่างนี้ แผ่นดิสไว้อย่างนี้เดี๋ยวเอาอะไรยัดตรงนี้หน่อย แล้วก็ห่อกล่องในกล่อง กล่องในกล่องชั้นหนึ่ง นี่กันไว้ก่อนกันกระแทก อืมกันกระแทกไว้นะ ตัดเลย กันตรงนี้ ไม่ให้มันโดนไง จริงกล่องมันก็หนาอยู่แล้วนะเนี่ย ยังกันเข้าไปอีกให้มันแบบหนากว่าเดิมเดี๋ยวจะปิดได้ไหมวะเนี่ย อืมกันเข้าไป คิดว่าปิดได้ไหม อืม กันตามรู ตามร่องยัดลงไป ขอบคุณนะครับที่มาซื้อจากเว็บของ Gling-Computer เลย ฝากดูแลน้องด้วยน้องสวย ใช้งานดี น้องสวยเลย จากนั้นนะ ประมาณนี้ก่อน เราจะห่อฝาหลัง ด้วยบับเบิ้ลลงไป เพื่อ กันกระแทกกันการขูดขีด ที่จะอาจเกิดขึ้นได้ ที่เขาเรียกว่า resident ก็แปลว่าอุบัติเหตุนั่นเอง ถ้าเติม evil ลงไปก็จะกลายเป็นเกม ที่เล่นมาตั้งแต่เด็กจนแก่ ก็ยังเล่นอยู่ ตัด จริงๆต้องเรียกว่า Resident คุณวิวนะ ห้ามเรียก Resident Evil มันจะหยาบคาย อ่ะตัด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  อันนี้ก็คือ ป้องกันข้างในเพิ่มเติม นี่กดถ่ายยังเนี่ย เดี๋ยวลืมอีก ตอนนั้นพูดคนเดียวตั้งนาน แม่งลืมกดถ่าย หนักเลย เออ มีคลิปนึงอ่ะ ถ่ายถ่ายอยู่มีคนทะเลาะกันเว้ย เดี๋ยวเอา เอาคลิปนั้นลง YouTube เราถ่ายคลิปแพ็คของอยู่มีคนด่ากัน แต่ต้องฟังดีๆ เดี๋ยวลง YouTube ก่อน ตกใจเลยอะ ไม่รู้เสียงมาจากไหน แต่ได้ยิน อ่ะ ซีลกล่องก่อนหน่อยนึง นี้นะ นี่คือโอเคแล้วนะ ห่อกล่อง แล้วค่อยใส่ไปในกล่องที่วางของนุ่มๆไว้แล้วอีกหนึ่งชั้น อืม เวลาผมไม่ได้ตอบแชทตอบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเนี่ยผมนั่งห่อของอยู่นะครับ ผมห่อช้า ผมห่อช้าเต่าๆเนี่ย บางที user ถาม เอ๊ะ ไปไหน นี่แหละครับ นั่งห่อของอยู่ นี่ ห่อน้อง bubble ได้หมดไปอีกม้วนหนึ่งแล้ว แล้วก็มี bubble ม้วนใหม่มาครับ นี่ bubble ม้วนใหม่ แกะตรงไหนวะ เห็นตรงนี้ไหม กล้องเห็นไหม มันจะมีร่องรอยของ ความแตกต่างของเนื้อผิวเห็นไหม ที่มีสกอตเทป อยู่ตรงนี้ เราจะใช้กรรไกรเนี้ยตัด เพื่อจะดูว่ามันจะออกมาสวยไหม ไปในทางเดียวกัน อ้าว ใช่ด้วย อะไรทางเนี้ย แล้วก็จะได้ bubble ใหม่มาห่อ ซึ่งเกะกะมากเลยตอนนี้แม่ง อ่ะ วาง คัดสรรสินค้า ให้กับคุณ user ด้วยความใส่ใจ คัดโคตรนาน กว่าจะทำเสร็จแต่ละใบ เพราะฉะนั้นของบนเว็บไซต์ก็เลยไม่เยอะ เพราะว่าทำนาน ชิ้นหนึ่งทำนาน <laughs> ของก็จะไม่เยอะ เลือก เลือกก็จะง่าย เดินเข้ามา อ่ะ สมมติว่า เดินเข้ามาบนเว็บไซต์ผมเนี่ย แซด ห้าเก้าศูนย์ เอ็ม มีใบเดียวนะ <laughs> ใบนี้เลย ไม่ต้องเลือกเลย ใบเดียว จบ ผล test ก็อยู่บน YouTube ถ้าใบใหม่มา เดี๋ยวมันก็จะมีผล test มาอยู่บน YouTube ใหม่ อ่ะ สวยๆ เป็นสี่เหลี่ยม เกือบจะจัตุรัสแต่ไม่จัตุรัส ลงไปในกล่องนี้ ที่ได้บุความนุ่มไว้แล้ว วางแบบนี้ อืม เอาใหม่ วางด้านนี้ดีกว่า วางด้านไหนดี วางด้านนี้ดีกว่านะ อันนี้หัวกระท้ายใช่ป่ะ อันนี้ข้าง ไอ้วางนี่ดีกว่า เออ อย่างนี้ดีกว่า ข้าง ข้างกล่องมันมีกรอบข้างแข็งๆอยู่ ยัดข้าง อ้าว ไปเอาวัสดุก่อน แป๊บหนึ่งนะ นี่อ่ะเจอแล้ว ต้องตัดทิ้งบางส่วนก่อน โดยห้ามให้กล้องเห็น เพราะมันมีข้อมูล ส่วนบุคคลอยู่ กล้องห้ามเห็นนะ อย่าแอบดูล่ะ ถ้ารู้ว่าแอบดูนะ งอนเลยอะ แค่แพ็คของ ใช้เวลายาวนาน มีของที่ต้องเทส จะเทสทันไหม ไม่ทันก็ไม่เป็นไร ก็รอวันหลัง ดีไหม ค่อยๆเทสนะ ค่อยๆเอื่อยๆเฉยๆนี่แหละ คนเราจะรีบทำไม งานดีมันต้องช้าๆหน่อย นี่เนื้อนะ เนื้อกล่องนี่โคตรหนา ปิดตรงหัวขึ้นไปก่อน หนึ่งจุด เอาด้านนี้ลง มันจะได้ไม่ มันไม่หนี ถ้าเอาด้านนี้เดี๋ยวบางทีมันหนี ด้านนี้ลง แบบนี้ อันนี้สูงไปเห็นไหม สูงไปงี้จะปิดได้ไหม เอาปิดได้งั้นไว้อย่างนี้ นี่ บิดอย่างนี้ บิดจุ่ม พอดีไหม ปูดนิดนึง ปูดนิดนึงไม่เอา เอาลงงี้ แล้วทำไมเมื่อกี้มันก็ความสูงมันก็เท่ากัน ทำไมมันไม่เท่ากันวะ อะไรวะเนี่ย บิด จึ๊ก อย่างนี้ กำกำไว้ แล้วก็ยัดตรงนี้ ปิดได้ไหม ปิดได้ โอเค อันนี้เหมือนเสาอะ เสาหลักไฟ เฮ้ย อันนี้ได้เลย บิด เสาหลักไฟอะนะ Demon Slayer เอาถุงนี้ยัดไปตรงไหนดี ยัดตรงนี้แล้วกัน กันกระแทก ใช้แล้วใช้ซ้ำนะครับ เพื่อโลก เนี่ย ผมใช้แล้วมาใช้ซ้ำเห็นไหม เส้นผมออก ใช้แล้วใช้ซ้ำเพื่อโลก เอามาแพ็คของ นี่เอาไว้ใส่ฝาหลัง นี่เอาไว้ใส่น็อต เอ็ม ดอท ทู แล้วนี่แผ่นอะไรวะเนี่ยมาจากไหนเนี่ย กิกะไบต์ไม่เกี่ยวเลย นี่งาน ASRock ถ้าใส่แผ่นกิกะไบต์ไปคิดว่าลูกค้าจะเอาแผ่นกิกะไบต์ไปใช้กับ ASRock หรือเปล่า ต้องอย่าใส่ เดี๋ยวไปลง driver แล้ว ไอ้มันลงไม่ได้เลย เป็นเรื่องเลยครับนี่ อันนี้ยัดข้างขวา อ่ะ ซ้ายขวา ซ้าย เอาอีกนิดนึง ปึ๊บ ตอนนี้เล่น Hogwarts Legacy อยู่ใช่ป่ะ โคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยอ่าน อ่านซับไตเติล แบบมหากาพย์มาก และชื่อของตัวละครมันโคตรเยอะเลย หลอนเลยอะ แต่ซื้อมาแล้วอ่ะ ก็ต้องจัด แล้วค่อยมาดูความสนุกกันว่าได้กี่คะแนน แต่ภาพสวยอยู่ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ปรับสุดไม่หกสิบตลอดนะครับ บอกเลย ไม่ได้หกสิบตลอดนะครับ งานดี อ่ะ เดี๋ยวปะหน้า ไอ้นี่ ไอ้วางกระดาษ วางด้านหน้ากล่องเข้าไปให้มันแข็งแรง ใกล้เสร็จแล้ว เป๊ะๆเลย ใกล้ความจริงแล้ว เอาวางลงไป จริงๆน่าจะหาที่วางกล้องให้มันไม่ต้องเอื้อมมือดีไหม แต่ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนเว้ย ตัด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  นี่ ไป อันนี้เวลาถ่ายถ่ายเนี่ยเห็นขาหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าถ้าเอื้อมมือไกลๆเหนื่อยอ่ะ เอื้อมมือมาไกลๆแล้วแบบมันยืดแขนเยอะเหนื่อย อันนี้เสร็จแล้ว เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้นะเนี่ย สูง ไม่เอา ลงอย่างงี้ ปิดแล้วไม่สวยเลย เออ อย่างงี้ดิ อ้าว ผิดอัน อันนี้ก่อน นี่ เป๊ะ กดชึบ เห็นไหม โคตรแข็งแรงอ่ะ แข็งแรงกว่าคนแพ็คอีกแม่ง คนแพ็คแม่ง รอรอเล่เล่ <sighs> อืม นี่ งามๆเราจะได้ test ของใหม่นี่ต้องสักพักหนึ่งเพราะว่า ต้องไปเอาคลิปแพ็คของลง ไม่เอาลงเอาต้องขึ้น ไปเอาแพ็คของเนี่ยขึ้น YouTube ก่อน เออ เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะ เป็นอันว่าสะดวกสบายดี ขอบคุณที่รับชมมากครับ ก็รอรับได้เลยนะ คลิปนี้สวัสดีครับ